นี่นะคะ ดูความน่ารักอ้อนคุณตา วันนี้คุณตามากวาดหลักให้ <laughs> จุ๊บจุ๊บบอกจุ๊บจุ๊บคุณตา <laughs> จุ๊บจุ๊บคุณตาบอกอ้วน อุ้ยอุ้ยนะคะ นี่ คุณตารักนะคะ คุณตารักมาก นี่ นี่นะคะ ดูพ่อควาน เวลาพ่อควานกับคุณตานะคะ เข้าไปใกล้ๆนะคะ เหมือนน้องอยาก น้องอ่ะ อยาก อยากให้อุ้มเหมือนเด็กน้อย <laughs> นี่นะคะ ดูความน่ารัก โอ้ยจะกอด จะกอดคุณตาบอก คุณตาอุ้มหนูหน่อยครับ อืม คุณตาอุ้มหนูหน่อยครับ อ่อนอ่อนคุณตา <laughs>